อืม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 
อืม อืม เอา
เกินเนาะ
อืม เอา
อืมนะ
สีขาวเหมือนกันไงพันธุ์เดียวกันแหละนางว่า เนี่ยต้องเป็นสาวๆแน่เลย ขาวหมวยสวยเหลือเกิน อืม จัดซะเลย นั่น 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 สีขาวไงชอบอืม
เอาถุงเท้าฉัน
อืม ชอบ สีขาวน้องต้องเป็นสาวๆแน่เลย
การ
เออ
ดูละ
<laughs> สีขาวไง
โหดอีหลีว่ะ
ก็เกินเนาะเธอก็เกิ
อืม เออ
น
เออ เนี่ยต้องเป็นสาวๆแน่เลยว่ะ
นั่น
พี่การถอยด้วยมันสิตามปะ
โอ้โห
อ่ะยืนเฉยเลยเออ ไม่ยอมจ้ะ เออ ไงล่ะ นี่ เอาอยู่ดี <laughs> เอาอยู่ดี เอากัด กัดอีก กัดอีก อือหือ อือหือ
มันเขี้ยวเลย
ป้าติโท <laughs> บัวขาวเธอเป็นโทษแล้วบัดนี้นะ โอ้ย ตายแล้ว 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 ถ้าไปเจอสาวๆจริงนี่เธอทำเป็นไหมเนี่ย
เอาจ๋า
อือหือ โอ้โห
โอ้โห
ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห บัวขาว
น่าสิโหดน่ะ
โอ้โห
ผมเผ้าหลุดมาแล้วอ่ะ
เออ
ตาย ตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเราบอกบันนี้เธอแล้วหรือยัง ฮะ อืม เอ้า เออ โอ้ย ตายแล้ว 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 <laughs>